สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ชาบูที่เรียกว่าร้านเฮฮาชาบูนะครับอยู่ ใกล้ๆกับธนาคารกรุงไทยนะครับวันนี้ อันนี้ผมจ่ายประมาณ300กว่าบาทนะครับ นี่ครับราคาชาบูก็คือ289นะครับเนี่ยบุฟเฟ่นะครับ แต่ว่าผมบวก refill น้ำไปด้วยนะครับอีก39บาทนะครับ นี่ครับที่ผมสั่งมาครับ นี่ครับ พี่น้องว่าผมจะกินเบิร์ดป่ะครับยังเหลือสเต็กนะครับ ยังเหลือสเต็กอีกนะครับพี่น้องนี่ครับ เมนูที่อยู่ในนี้ครับพี่น้องครับ FC ครับกินได้หมดเลยนะครับ ราคา289บาทนะครับกินได้เบิร์ดทุกอย่าง ยังมาอีกนะเป็นปูอัดด้วยนะครับ นี่ปูอัดก็มีน้ำจิ้มก็สั่งมาทุกแบบนะ แต่ผมชอบแบบโบราณที่ร้านของเขานะ นี่ครับอยู่ในเมนูนี่ทานได้หมดเลยนะ นี่
ใบนางหมดนะ
สบายนางหมดบอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ นี่กับบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่นะครับพี่น้อง สั่งมากินผู้เดียวเด้นี่ <coughs> นี่ นะ นะ โอ้สมากินหลายแท้ โอ้ ต้มปลาซะก่อนเนาะ ปลามาก่อนหมู่ เอาบอก นี่ ปลาหมึกก็มีพี่น้องปลาหมึกตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องนี่ ปลาหมึกค่อยลวกเอาก็ได้นะครับผมพยายามยายออกมาให้มันดูหลายๆนะครับ เนี่ยทั้งเบิร์ดนี่นะครับผมกินผู้เดียว บ่อิ่มก็สั่งมาใหม่นะครับ เฮฮาชาบูกริล สุรินทร์ครับตามมาได้พี่น้องเด้อ กุ้งก็สั่งไหมนี่ครับ ตามมาตามมา นี่ลูกชิ้นเขาก็อร่อยครับ ต้มแล้วลูกชิ้น ไป ลูกชิ้นอร่อยเนี่ยเคยมากินละ มีหมูมีเนื้อโอ้มีทุกอย่างพี่น้องเลย ขออยากกินก่อนมาเลย